MissionNews อัปเดตข่าวเศรษฐกิจธุรกิจประจำวันที่คนทำงานต้องรู้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionNews ประจำวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 นะครับวันนี้มาร่วมติดตามข่าวสารกับผมแจ็คธีรติเช่นเคยครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างนี้นะครับเป็นหนังสือ Super Productive นะครับ5รางวัลสำหรับผู้ที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับข่าวที่เราจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับก็เป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์หลังจากนี้ไป MissionNews เราจะแจกของรางวัลนะครับเพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะครับเข้ามามีส่วนร่วมกับผมในการจัดรายการนะครับผมอยากจะรู้ว่าความคิดเห็นของท่านเนี่ยของแต่ละข่าวเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดติดตามนะครับว่าในสัปดาห์หน้านี้เราจะมีคำถามอะไรมาให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันที่เมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ขับขี่รถนะครับระหว่างจังหวัดหรือว่าระหว่างอำเภออยู่เป็นประจำนะครับเนื่องจากว่าวันที่ 11 มีนาคมนะครับ 2564 เนี่ยทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับได้มีการเผยแพร่กฎกระทรวงนะครับของกระทรวงคมนาคมเรื่องอัตราความเร็วของยานพาหนะชนิดต่างๆบนทางหลวงแผ่นดินแล้วก็ทางหลวงชนบทนั่นเองครับ ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ครับทางหลวงแผ่นดินหรือว่าทางหลวงชนบทเนี่ยในความเป็นจริงแล้วก็น่าจะครอบคลุมถนนทุกประเภทนะครับในประเทศไทยแต่ทว่าก็จะมีจุดเล็กๆนะครับนั่นก็คือว่าจะต้องเป็นถนน4เลนนะครับที่มีเกาะกลางถนนเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นถนนนะครับที่จะได้รับการกำหนดอัตราความเร็วใหม่นะครับโดยประเภทของยานพาหนะนะครับที่มีทำการปรับอัตราความเร็วเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่จักรยานยนต์นะครับที่สามารถขับขี่ได้ด้วยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบิ๊กไบค์นะครับหรือว่าจักรยานยนต์4สูบเนี่ยก็สามารถทำความเร็วได้ถึง110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและสำหรับรถยนต์ทั่วไปนะครับท่านจะสามารถขับรถในความเร็วที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับจากเดิมเนี่ย90 กิโลเมตรและถ้าหากว่าท่านอยู่เลนขวาเนี่ยจะต้องมีความเร็วไม่ต่ำกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ทางหลวงแผ่นดินนะครับจะขอย้ำกันอีกทีนึงว่าตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือถนนพหลโยธินนะครับถนนมิตรภาพถนนสายเอเชียนะครับแล้วก็ถนนที่เชื่อมต่ออำเภอต่างๆนั่นเองครับ ทางนี้เนี่ยก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับว่าการเพิ่มอัตราความเร็วเนี่ยจะช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้หรือไม่นะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเองก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับข่าวต่อมานะครับเราไปกันที่เมื่อวานนี้อีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ทางด้านของนายไพบูลย์นิติตะวันนะครับแล้วก็นายสมชายแสวงการสมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้มีการยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยชี้ขาดในเรื่องของอำนาจของรัฐสภาในการแต่งตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นเองครับและเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญเองอ่านคำวินิจฉัยนะครับว่า ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมตินะครับ8-1 เห็นว่ารัฐสภานะครับมีอำนาจหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่านี่อาจจะเป็นภาษากฎหมายนะครับอาจจะตีความได้ยากนิดนึงทั้งนี้ผมขออนุญาตเอาข้อมูลนะครับจากทางของประชาชาติธุรกิจนะครับที่ได้ไปดูบทสัมภาษณ์ครับของทางด้านอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับรองอธิบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์เนี่ยได้ให้ความเห็นนะครับว่า1เลยนะครับคือศาลเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยยังไม่เป็นปัญหานะครับแล้วก็รัฐสภาเองสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐสภาเนี่ยสามารถที่จะจัดแล้วก็แต่งตั้งสสรได้นะครับแต่ว่าข้อ2นะครับก็คือว่ารัฐสภาเนี่ยไม่มีอำนาจซึ่งจะทำให้กระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาตกไปทั้งหมดนะครับซึ่งถ้ารวม2ข้อนี้นะครับก็จะหมายความว่า1เลยการแก้รัฐธรรมนูญในวาระที่3นะครับที่จะมาถึงในวันที่17มีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ยมีแววว่าทางรัฐสภาเองจะต้องเดินหน้าทำการโหวตนะครับแต่จะว่าจะโหวตให้ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยอันนี้ก็คืออีกเรื่องนึงนะครับแต่ถ้าว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาอย่างนี้นะครับนั่นมีความเป็นไปได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วรัฐสภานะครับจะมีความเห็นให้ตีตกร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่3นี้ไปนะครับเนื่องจากว่าอาจจะต้องไปเริ่มกันใหม่โดยการจัดทำประชามติเพื่อให้ประชาชนนั้นลงความเห็นก่อนนะครับว่าต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับว่าเกมการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่อแววที่จะยืดเยื้อออกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าท่านใดที่กำลังติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองอยู่ในช่วงนี้อาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวของทางด้านฝากฝั่งการเมืองที่เราเอามาฝากกันนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเราไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างครับอย่างที่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับได้มีข่าวออกมาว่าทางรัฐบาลสหรัฐนะครับได้มีการลงมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมูลค่า 1.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐออกมาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมอยากจะพามาดูในส่วนของเงินที่จะส่งมาช่วยเยียวยาของกลุ่มธุรกิจการบินกันบ้างครับแน่นอนว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นในกรณีของบ้านเรานั่นก็คือกรณีของทางด้านการบินไทยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ล่าสุดมีผลประกอบการขาดทุนกว่า 1.4 แสนล้านบาทนะครับแต่ทว่ามาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยได้มีการแบ่งเงินนะครับส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาอุ้มธุรกิจการบินนะครับโดยจะแบ่งเป็นเม็ดเงินเยียวยานะครับ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสำหรับธุรกิจสายการบินนะครับและเม็ดเงินกว่า 9,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสำหรับธุรกิจที่เป็นสนามบินนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง นี่เองนะครับจึงทำให้หลังจากที่มีการผ่านกฎหมายหรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้เนี่ยทำให้ทางด้าน American Airlines นะครับแล้วก็ United Airlines ออกมาประกาศนะครับให้พนักงานนะครับเมินเฉยต่อประกาศแจ้งเตือนว่าจะมีการเลิกจ้างพนักงานก่อนหน้านี้ไปนะครับก็คือตามกฎหมายของสหรัฐแล้วเนี่ยทางบริษัทเองต้องมีการแจ้งก่อนนะครับว่าในเร็วๆนี้เราจะมีการเลิกจ้างพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว2สายการบินนี้เนี่ยเขาได้ทำการแจ้งพนักงานไปแล้วนะครับแต่เขาก็กลับมาบอกว่าให้เมินเฉยต่อประกาศนั้นไปได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเขาได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลสหรัฐนั่นเองซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะครับที่ทางรัฐบาลสหรัฐเองก็หันมาอุ้มแล้วก็พยายามที่จะประคองนะครับให้ธุรกิจสายการบินเนี่ยสามารถที่จะไปตลอดรอดฝั่งได้นะครับโดยก่อนหน้านี้ที่จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้มานะครับทางรัฐบาลสหรัฐเองก็ได้ปล่อยเงินกู้ soft loan นะครับมูลค่ากว่า 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับให้แก่กลุ่มธุรกิจสายการบินนะครับแล้วก็อุดหนุนเงินค่าจ้างพนักงานนะครับกว่า 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐให้แก่สายการบินด้วยนะครับ โดยมีรายงานนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสายการบินในสหรัฐนะครับขาดทุนรวมกันนะครับทุกสายการบินเนี่ยเฉลี่ยวันละ150ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถือได้ว่าเป็นเม็ดเงินที่สูงมากนะครับจากมาตรการการเยียวยาแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่ส่อแววว่าจะทำให้ธุรกิจสายการบินนั้นเหมือนต่อลมหายใจไปได้อีกนะครับแต่ทว่าล่าสุดแล้วทาง CDC นะครับหรือว่ากรมควบคุมโรคของสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนแล้วนะครับแต่ทางการสหรัฐเองยังไม่แนะนำให้มีการเดินทางนะครับนี่จึงทำให้สุดท้ายนะครับ demand ต่อเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่โตในช่วงนี้นะครับจับตาดูกันอีกทีนึงว่าเม็ดเงินก้อนนี้นะครับจะสามารถอุ้มชูธุรกิจสายการบินได้ต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับแล้วก็วิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้จะสิ้นสุดลงอีกทีเมื่อไหร่ครับแล้วก็สำหรับข่าวต่อมานะครับข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ใช้บริการ Netflix อยู่บ้างครับ ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับเวลาที่เรามี Account Netflix เนี่ยบางทีเราก็แชร์ password กับเพื่อนหรือว่าญาติของเราใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่า Netflix นะครับกำลังทดสอบ ฟีเจอร์ใหม่อยู่นะครับที่จะสามารถตรวจสอบนะครับในเรื่องของ password sharing ได้นะครับโดยถ้าหากว่าท่านเองเนี่ยเข้าใช้บัญชีของคนอื่นนะครับมันก็จะมีข้อความขึ้นเตือนว่า if you don't live with the owner of this account นะครับ you need your own account to keep watching นั่นก็หมายความว่าถ้าหากคุณไม่ได้อยู่กับเจ้าของนะครับคุณต้องมีบัญชีของตัวเองเพื่อที่จะเข้ารับชมคอนเทนต์ต่างๆใน Netflix นั่นเองครับโดยในขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับหรือว่าอยู่กับเจ้าของเนี่ยทาง Netflix เองนะครับก็จะบังคับให้คุณเนี่ยต้อง verify ตัวเองนะครับผ่านไม่ว่าจะเป็น text message นะครับหรือว่าข้อความหรือว่าอีเมลนะครับไปที่เจ้าของ account นะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันตัวตนอีกทีนึงนี่เองนะครับจึงทำให้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราเองเนี่ยอาจจะพบว่ามันอาจจะไม่สะดวกสบายนักนะครับในการที่ใช้บริการของ Netflix นะครับแต่ทว่าในรายงานเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับว่าฟังก์ชันนี้จะเอามาใช้ในประเทศไหนนะครับแล้วก็จะออกมาใช้เมื่อใดครับ แน่นอนว่าจุดประสงค์นี้เนี่ยเป็นไปเพื่อปกป้องเจ้าของ Account นะครับหลังจากที่เคยมีข่าวนะครับว่าบางทีเนี่ยมีคนที่แบบเป็นแฟนกันนะครับแล้วก็พอเลิกลากันไปแล้วเนี่ยก็ยังจะใช้ Account Netflix ของแฟนเก่าอยู่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับโดยที่ผ่านมาครับจริงๆแล้ว Netflix เนี่ยไม่ได้มีข้อกังวลเกี่ยวกับ Password Sharing นะครับหรือว่าการแชร์ในส่วนของ Password ของ Account Netflix สักเท่าไหร่นะครับถึงขนาดที่ว่า CEO ของ Netflix ครับคุณ Reed Hastings เนี่ยเคยออกมากล่าวนะครับว่า password sharing is something you have to learn to live with it นะครับก็คือหมายความว่าการที่คุณจะให้ password sharing กับคนอื่นเนี่ยมันคือความรับผิดชอบของผู้ใช้งานเองนะครับและทาง Netflix เองก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาจำกัดในเรื่องของ password sharing แต่อย่างใดครับเนื่องจากทาง Netflix นะครับเขามองว่าการที่คนเรานะครับแชร์ password เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ password กันภายในครอบครัวนะครับหรือว่าในกลุ่มเพื่อนไม่เหมือนกับบัญชีของทาง Facebook หรือว่า Google นะครับที่มันควรจะเป็นบัญชีแยกของใครของมันนั่นเองครับก็มารอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วฟังก์ชันนี้นะครับจะเข้ามาสู่เมืองไทยหรือไม่ครับแล้วก็จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อพวกเราผู้ใช้งานบริการของ Netflix ครับและนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าว MissionNews ประจำวันนี้นะครับสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลหนังสือ Super Productive 5 รางวัลนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับว่ากฎกระทรวงของทางกระทรวงคมนาคมนะครับที่กำหนดอัตราความเร็วสูงสุดบนทางหลวงแผ่นดินแล้วก็ทางหลวงชนบทเนี่ยไว้ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านเองมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเนื่องจากว่าเมืองไทยเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่สูงนะครับผมเองจึงอยากทราบนะครับว่าท่านเองคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับข่าวนี้ครับท่านนะครับสามารถที่จะร่วมสนุกได้ครับตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วเราจะทำการสุ่มนะครับทั้งหมด5รางวัลนะครับให้กับท่านจะได้รับหนังสือ Super Productive นี้ไปสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Mission News.